ไปดูเรื่องต่อไปกันบ้างเรื่องของการส่งออกครับคุณผู้ชมครับประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีผลิตภัณฑ์มีผลผลิตไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตร และก็ในเรื่องของนวัตกรรมมากมายที่เราส่งออกไปให้กับประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
หรือว่าทางฝั่งยุโรปก็แล้วแต่นะฮะเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาในประเทศ การส่งออกในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าทำมูลค่าสูงสุดในรอบ สิบสอง เดือนนะฮะหลังส่งออกสินค้าเกษตรได้เพิ่มขึ้น มั่นใจทั้งปีเนี่ยส่งออกขยายตัวได้ตามเป้าที่ร้อยละ หนึ่งถึงสอง แน่นอนครับนายนิสิตเลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยนะครับว่าการส่งออกในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่จุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะคุณผู้ชมหรือถ้าเป็นในเรื่องของเงินบาทเนี่ยจะเป็นเก้าแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า
ค่ะ
ล้านบาท ลดลงร้อยละ สี่จุดสอง ครับเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยการส่งออกเดือนนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงสุดในรอบ สิบสอง เดือน นับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ซึ่งถือได้ว่าทำได้ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา โดยสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรครับ และก็สินค้าอุตสาหกรรมสำคัญหลายรายการ มีสัญญาณที่ดีจากการกลับมาเป็นบวกในตลาดที่มีสัดส่วนสำคัญต่อการส่งออกของไทย ยกตัวอย่างนะครับคุณผู้ชม สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และก็อินเดีย อีกทั้งยังกลับมาเกินดุลการค้าในรอบ สิบสอง เดือนด้วยครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนจากภาวะเงินเฟ้อค่ะ แล้วก็จากการเร่งปรับดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ยังคงส่งผลกระทบต่อภาคของธนาคาร ภาคธุรกิจ แล้วก็กำลังซื้อของประชาชน ขณะที่ราคาน้ำมันนะคะ ตามอุปสงค์ตลาดโลกชะลอตัว ได้ส่งผลให้การส่งออกสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำมันเนี่ยหดตัวลงไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะคะ ภาพรวมการส่งออกในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ลดลงถึงร้อยละ สี่จุดห้า มีมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ โดยกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ยังคงคาดการณ์การส่งออกทั้งปีนี้จะขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งถึงสอง ซึ่งจะดำเนินการทั้งเชิงรุกแล้วก็เชิงลึกเข้าไปนะคะ เพื่อให้การส่งออกของไทยเป็นไปตามเป้าค่ะ ทางด้านของนายพูนพงษ์ นายนาภากรนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าตัวเลขการส่งออกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ถือว่าทำได้ดีกว่าที่ทุกฝ่ายได้ประเมินเอาไว้ค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการส่งออกสินค้าทางการเกษตร โดยเฉพาะผลไม้ที่มีผลผลิตออกสู่ตลาดมากยิ่งขึ้น ทำให้การส่งออกนะคะได้มากยิ่งขึ้นในตลาดจีนนั่นเองค่ะ